สวัสดีครับที่ท่านเห็นอยู่คือดวงพิชัยสงครามนะครับ ทำไว้เพื่อบูชาดวงชะตา นะครับก็ถ้าท่านสนใจนะก็ติดต่อมาได้ทีนี้ผมจะรีวิวให้สั้นๆ นะครับเป็นเป็นคลิปแนะนำนะครับเดี๋ยวจะมีการ อธิบายไว้เป็นคลิปต่างหากนะครับก็ดวงพิชัยสงครามเนี่ยการจะหาได้เนี่ยต้องคำนวณด้วยมือนะเพราะว่าเป็นศาสตร์ชั้นสูงต้องวางลัคนามหานาทีห้าชั้นแล้วก็ต้องคำนวณด้วยมือซึ่งจะถูกต้องแม่นยำ นะครับเพราะว่าในการ ใช้โปรแกรมคำนวณทั่วไปเนี่ย เวลาที่ดวงชะตาคาบเกี่ยว นะครับก็ โปรแกรมเนี่ยอาจจะแบบปัดขึ้นปัดลงอะไรอย่างเงี้ยทีเนี้ยอันเนี้ยจะได้ตำแหน่งที่แท้จริงนะเห็นไหมจะได้ตำแหน่งการคำนวณตัวเลขต่างๆนะครับ แล้วเมื่อได้ดวงชะตาของท่านมาแล้วเนี่ยก็จะบรรจุดวงชะตาท่านไว้ตรงกลางเนาะล้อมรอบด้วย ยันเขาเรียกว่าเพชรพยุหะหรือเป็นค่ายกลน่ะเหมือนกับท่านเป็นผู้นำทัพอ่ะแล้วก็ เนี่ยมีทหารลายล้อมรอบนะและบรรจุด้วยคาถาบาลีนะห้าสิบหกบทนะหัวใจคาถาห้าสิบหกบทก็เรียกว่า ดีทั้งในด้านของพุทธคุณ นะในการบูชาดวงนะเนี่ยมี คำนวณได้ทั้งหลักอินทพาธและบาทจันทร์นะครับ แล้วก็นี่สองดวงนี้ก็คือดวงขับหมายถึงว่าการ เขาเรียกว่า เสริมดวงในจุดที่ดีแล้วก็แก้ดวงในจุดที่เสียการทำดวงพิชัยสงครามนี้ท่านก็เขาเรียกว่าดีในแง่มหาอุด และมหาลาภ นะก็คือ พูดง่ายๆว่าแก้ในจุดที่เสียแล้วก็เสริมในจุดที่ดีนะใครมีไว้ก็เป็นการเขาเรียกว่าเสริมมงคลดวงชะตาเพราะเป็นดวงชะตาของท่านเอง นะครับ มันคือการเขาเรียกว่า เสริมดวงให้กำลังใจแหละนะและเวลาเราไปบูชา เทพเจ้าองค์ไหนหรืออะไรก็ตามเนี้ยก็ก็ดีแต่ว่า อย่าลืมตัวเองนะเนี่ยการทำดวงพิชัยสงครามก็คือการการเริ่มที่ตัวเองการทำด้วยตัวเองด้วยนะครับสำหรับผู้ที่สนใจก็ติดต่อมานะครับเพราะว่ารายละเอียดเยอะนะครับรายละเอียดเยอะ นะครับก็เลยต้องขออนุญาตนะครับ รีวิวไว้สั้นๆแล้วกันนะครับแล้วก็ถ้าท่านใดสนใจนะก็ติดต่อมาได้ที่เบอร์โทรข้างล่างนี้นะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับชาวลัคนาราศีสิงห์นะครับคลิปนี้เป็นคลิปดวงชะตาพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม หกสิบสาม ก่อนอื่นต้องขอขอบคุณทุกท่านที่ช่วยกดแชร์กดไลค์กด Subscribe ติดตามนะครับ รวมทั้งอย่าลืมใส่กระดิ่งให้ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดชมคลิปดีๆ ขอกราบขอบพระคุณ มาในณที่นี้ด้วยครับ ขอบพระคุณครับ ชาวลัคนาราศีสิงห์นะ ดวงชะตาของท่านในเดือนนี้ก็ต้องบอกว่าโอเคเลยแหละ เพราะอะไรดาวประธานฝ่ายสุภเคราะห์ คือดาวพฤหัสบดี จะย้ายในวันที่ สิบสี่ พฤศจิกายน ย้ายเข้าเรือนอริ แม่พอบอกเรือนอริเริ่มใจไม่ค่อยดีแล้วอริอุปสรรค นะ แต่ลัคนาราศีสิงห์เป็นลัคนาราศีพิเศษ เพราะลัคนาราศีสิงห์เป็นราศีประเภทปัสสาวะราศี หรือราศีที่มีสัญลักษณ์เป็นสัตว์สี่เท้าสัตว์ใหญ่ อันได้แก่เมษ พฤษภและสิงห์ ลัคนาราศีสิงห์นะ เมื่อมีดาวพฤหัส นะมีดาวอังคารมีดาวพฤหัสมีดาวจันทร์หรือดาวอาทิตย์โคจรเข้าสู่ภพอริเนี่ย จะได้ตำแหน่งอุดมเกณฑ์นะ ปัสสาวะ มีพระเคราะห์ ภูมิสุขเกาะพระจันทร์ศูนย์เรือนดีทวีคูณกัมมะกูลอริเขา อริเนี่ยภพอริ คือถอดเป็น คือเขาว่าดีก็ต้องดีแหละแต่ทีนี้ว่าดียังไงทำไมอริมันถึงดี คือลัคนาที่เป็นพวกเนี่ยที่เป็นสัญลักษณ์เป็นสัตว์ใหญ่เนี่ย ก็ต้องต่อสู้ องค์เกณฑ์ของท่านคือภพกรรมะ หมายถึงการทำงานการแบกภาระรับผิดชอบ อริก็คือการเอาชนะอุปสรรคเนี่ย ความเป็นตรรกะมันมี ว่าทำไมเข้าภพอริแล้วมันถึงดี มันนั้นมันดีจริงๆนะมีดาวอาทิตย์ดาวจันทร์ดาวอังคารดาวพฤหัสเนี่ยสี่ดวงเนี่ยถ้าเข้าภพอริ แจ่มเลยและดาวพฤหัสเนี่ยเข้ามาเนี่ย ไม่ได้เข้าเล่นๆเข้ามาแล้วอยู่ยาวเป็นปีครับ งั้นในรอบปีนี้จะเป็นปีที่ท่านเอาชนะอุปสรรคจะเป็นปีที่โอเคจะเป็นปีที่ ดีเลยแหละเพราะว่าดาวพฤหัสเป็นอุดมเกณฑ์ดาวพฤหัสคือดาวประธานฝ่ายสุภเคราะห์ ดาวประธานฝ่ายสุภเคราะห์ เป็นดาวที่เจ้าเรือนเขาเรียกว่าเป็นเจ้าเรือนแห่งภพปุตตะ ปุตตะแปลว่าสิ่งใหม่ๆโปรเจกต์การกำเนิดขึ้นมาใหม่ เป็นเจ้าเรือนภพมรณะ แปลว่าสิ่งที่มันเคยเสีย สิ่งที่มันเคยเสียไปแล้วโครงการที่มันพับไปโครงการที่มันเคยทำแล้วเจ๊ง ปัดฝุ่นเอามาลุยใหม่เอามาสู้ใหม่ ไม่ใช่ปัญหา นะครับไม่ใช่ปัญหา ดีไหมอ่าดีนะไม่ใช่ไม่ดีนะใช้ได้เลยทีเดียวฉะนั้นเนี่ยลักษณะเนี้ยก็คือลัคนาราศีสิงห์มันท้อไม่ได้ นะดวงท่านเนี่ย เขาเรียกว่า มันคือ ฟ้ากำหนดให้มันต้องสู้เป็นเจ้าป่านะลัคนาราศีสิงห์เป็นราศีธาตุไฟ ดาวประจำตัวคือดาวพระอาทิตย์ก็ เป็นดาวธาตุไฟร้อนแรงยิ่งใหญ่เป็นไฟกองใหญ่ ใช่ไหมเป็นไฟกองใหญ่แต่เป็นไฟที่มันเป็นไฟ ไฟที่นิ่งอ่ะเป็นไฟกองใหญ่ที่นิ่ง ฉะนั้นเนี่ยเขาเรียกว่าพลังในการทำงาน นะเป็นพลังในการทำงาน ไม่รุนแรงอ่าเป็นไฟกองใหญ่จริงแต่ไม่รุนแรงเพราะอะไรไม่มีลมเข้ามาเกี่ยวข้องถ้าเป็นลัคนาราศีเมษเนี่ยจะแหมมุทะลุดุดันลุย สู้ เพราะว่าดาวอังคารเขาเป็นธาตุลมไง ธาตุลมมาเสริมธาตุไฟก็เลยนี่ใช่ไหม ดาวพฤหัสเป็นดาวธาตุดินเข้าสู่ ราศีมังกรเนี่ย ภพอริ ดาวธาตุดินราศีมังกรเป็นเป็นธาตุดิน นะถูกธาตุไม่เสียหายนะโบราณนั้นเขาให้ตำแหน่งนี้ว่านิจจพังคะนะ ดาวพฤหัสเมื่ออยู่กรกฎจะเป็นอุดอยู่ตรงข้ามจะเป็นนิจอุดแปลว่าสูงส่งนิจแปลว่าต่ำต้อยแต่มันไม่ได้ต่ำต้อยอย่างที่เขาเรียกว่า ตำราบอกคือตำราเขาเขียนเป็นโครงไว้แต่ทุกสิ่งทุกอย่างมันมีแต่และหรือ ใช่ไหมเขาบอกว่าพฤหัสอยู่มังกรเป็นอะไรเป็นนิจแต่ นะมันมีแต่แต่ว่าดาวพฤหัสเป็นดาวธาตุดินเมื่ออยู่ในราศีธาตุดินอยู่ถูกธาตุน่ะดาวไม่เสียแน่นอน และแถมได้อุดมเกณฑ์จะบอกว่าดีเนี่ยดีมากๆเลยนะ ดีมากๆเลยนะสำหรับชาวลัคนาราศีสิงห์เพียงแต่ว่า มัน มันไม่ได้ดีแบบว่าโอ้โหอยู่ๆก็ มีเงินทองมากองให้ มันพบอริ ก็คือต้องต่อสู้เอาชนะ พอเอาชนะอุปสรรคแล้วเป็นไงสำเร็จ สำเร็จเพราะเดี๋ยวดาวเจ้าเรือนอริก็คือพระเสาร์เนี่ยจะโคจรมาเป็นเกษตร ดาวเจ้าเรือนอริมรณะวินาศเนี่ยแต่ถ้าเกิดดาวเจ้าเรือนเขาเป็นเกษตรเนี่ย มันก็ไม่ใช่ว่าเสีย คือมันต้องเกิดเหตุให้เหนื่อยให้ลำบากนั่นแหละนะเพราะว่าขึ้นชื่อว่าภพอริ มันไม่สบาย แต่ เมื่อเป็นเกษตรแปลว่าอะไรมั่นคงเหนื่อยอุปสรรคอุดมเกณฑ์แปลว่าอะไรมีโชคโชคมากสำเร็จ แล้วพอ ดาวเป็นเกษตรก็มั่นคง ก็จบ เนี่ยก็ทิศทางแล้วแล้วอย่างเงี้ย มันเริ่มเดือนนี้แต่อาณาเขตการให้คุณเนี่ย เป็นปี เป็นปีครับไม่ต้องกลัวนะเป็นปียาวๆเลยเดี๋ยวคอยตามคลิปปีหกสี่เดี๋ยวจะจัดมาให้เต็มๆนะครับ เอาละ ชาวลัคนาราศีสิงห์ ดาวศุกร์โคจรเป็นเกษตรโยกหน้าเรียกว่าศุกร์สามจักเจริญยิ่งยศแห่นะและแถมได้ตำแหน่งเกษตราธิบดีด้วยถือว่าค่อนข้าง ให้คุณนะดาวศุกร์เป็นเจ้าเรือนอะไรเจ้าเรือนกัมมะ กัมมะคือการงาน การมะเป็นเกษตรอยู่ในภพสหัชชะการการความสำเร็จของการงานของท่านจะต้องเกิดมาจากการติดต่อสื่อสารสังคมการช่วยเหลือจากเพื่อนฝูงคนรอบข้าง พ่อแม่พี่น้องญาติโกโหติกาเนี่ยมันต้องช่วยกันก็คืออย่าเก็บตัวเงียบๆดาวศุกร์เป็นเกษตรในภพสหัชชะสหัชชะเนี่ยเดินทางระยะใกล้ก็หมายถึงดีลงานติดต่อสื่อสารขยับนิดนึงนะ ประเภทนั่งอยู่ที่โต๊ะตัวเองรองานเนี่ยไม่ได้มันต้องเดินไปช่วยเหลือคนอื่นบ้างหรือเอ๊ะมีอะไรที่ผมขาดตกบกพร่อง อะไรเงี้ยขยันหน่อย เดินทางขยับขยายเนี่ยแล้วทุกอย่างมันจะเข้าเกณฑ์แล้วมันจะดี นะ ดาวอาทิตย์นะครับดาวประจำตัวของท่านโคจรเข้าสู่ราศีพิจิกนะสิบหกพฤศจิกายนนะ ราศีพิจิกเป็นราศีธาตุน้ำดาวที่โคจรเข้าไปเนี่ย เขาเรียกว่า บางคนเขาบอกอาทิตย์ตกน้ำนะแต่ก็ไม่มันก็ไม่ได้ เสียหายรุนแรงอะไรแต่มันมีจังหวะในเรื่องของ เกิดคลาด ซึ่งท่านเองอาจจะไม่โดนมากคลาดคืออะไรเนี่ย พระอาทิตย์เล็งพระราหูนะและแถมมีพระจันทร์เนี่ยโคจร เข้าร่วมในวันสิ้นเดือนนะสามสิบพฤศจิกาเนี่ย เนี่ยจะเกิดจันทรุปราคาเกิดขึ้น นะเนี่ยราหูบังพระจันทร์ไงพระอาทิตย์พระอาทิตย์อยู่ตรงข้ามกับพระจันทร์เนี่ยคือพระจันทร์เพ็ญนะแต่มีราหูอยู่ก็แน่นอนเขาเรียกว่าเกิดจันทรคราส ฉะนั้นก็เรียกว่า เรียกว่ามันเกิดกับภพพันธุกับภพกรรมะเนี่ยการงานการงานก็จะอาจจะ วุ่นวายแหละ นะแต่มันไม่ได้โดนตัวมันมันไม่ได้อยู่ในเขาเรียกว่าอะไรไม่ได้อยู่ในตัวท่านเองอ่ะ ไม่ได้เกี่ยวข้อง แต่มันจะเกี่ยวหน่อยหนึ่งที่ว่าดาวตนุลักษ์เนี่ยก็คือตัวพระอาทิตย์เนี่ยเข้าไปอยู่ในมุมคลาด แต่มันไม่ถึงลัคนาแต่มันถึงดาวอาทิตย์ที่เป็นดาวประจำตัว ฉะนั้นต้องระวังนะครับใน ลัคนาราศีสิงห์ที่เป็นหัวหน้าลัคนาราศีสิงห์ที่เป็น เขาเรียกว่า มีลูกน้องมีบริวาร มีตำแหน่ง ระวังนิดหนึ่ง นะระวังการตัดสินใจการออกคำสั่ง ทำอะไรอย่างเงี้ย ให้เขาเรียกว่า ยับยั้งชั่งใจหรือทำอะไรคิดไตร่ตรองให้รอบคอบนะครับคิดไตร่ตรองให้รอบคอบเพราะว่าดาวอังคารก็ตกภพมรณะด้วยอ่าดาวอังคารตกภพมรณะเนี่ยสุภมรณะนะสุภมรณะแปลว่าเรื่องของ ผู้ใหญ่ นะเรื่องของผู้ใหญ่เรื่องของอะไรเงี้ยมันตกตกภพมรณะแปลว่า มีความห่างไกลนะบางที ตัวท่านเองอาจจะเป็นหัวหน้างานในระดับกลางๆมีลูกน้องแต่ว่าผู้ใหญ่ในช่วงนั้นน่ะอาจจะยังไม่ได้ส่งเสริมท่านนักอ่าเรียกว่าแบ็คไม่ดีเป็นจังหวะที่แบ็คยังไม่ดีนะครับแต่ว่า อีกเรื่องหนึ่งก็คือเรื่องของพันธุเนี่ยก็ญาติพี่น้อง นะคือญาติพี่น้องหรืออะไรเงี้ยมันจะมันจะห่างหายมันจะแบบ มันจะเขาเรียกว่าติดขัด ไปขอความช่วยเหลืออะไรมันมันไม่ค่อยนี่เท่าไหร่นะ ก็ ต้องเขาเรียกว่าบริหารจัดการให้ดีนะครับบริหารจัดการให้ดี เนี่ยมันจะเกิดเรื่องพวกนี้เพราะเพิ่งเกิดแนวคลาดในเรือนพันธุกับเรือนกัมมะมันก็โยงมาถึงเรื่องงาน เนาะ ก็ทิศทางของดวงชะตานะถือว่าโอเคแล้วแหละ ผมเชื่อว่าดาวพฤหัส อุดมเกณฑ์เนี่ย ช่วยได้เยอะนะแล้วดาวพฤหัสส่งผลส่งคุณให้เต็มที่อ่ะรับรองว่าเต็มที่เพราะว่าดาวพฤหัสได้ตำแหน่งดีนิจจพังคะนะครับ สบายลัคนาราศีสิงห์นะครับลัคนาราศีสิงห์ค่อนข้างค่อนข้างโอเคแล้วก็ตัวท่านก็จะเกี่ยวพันกับเรื่องของการเงิน นะการเงินช่วงนี้จะโฟกัสเรื่องเงิน เกี่ยวกับเรื่องของเนี่ยความช่วยเหลือ ติดต่อคือ ถ้าในเรื่องของหลักการถ้าในเรื่องของ สวัสดิการหรือไปไปกู้แบงก์ เกี่ยวกับเรื่องของธุรกรรมทางการเงินทำได้ดีๆแต่ถ้าเกิดไอ้ประเภท วุ่นวายไม่พอต้องไป เขาเรียกว่าต้องไปหยิบยืมจากญาติพี่น้องอย่างเงี้ย หรือต้องเอาหลักทรัพย์เอาอะไรไปค้ำประกันเนี่ยมันมันก็ต้องมีมูลประมาณนี้อยู่ นะครับคือกู้ไม่ได้ง่ายๆต้องมีหลักทรัพย์มีอะไรแต่ก็ แต่ก็ สำเร็จนะในเรื่องธุรกรรมทางการเงินนะแต่ว่า ถ้าหยิบยืมกับญาติกับอะไรเงี้ยมีปัญหา นะมีปัญหา นะแต่ถ้าเกิดว่าเออกู้แบงค์ทำเครดิตทำอะไรก็ ทิศทางดีนะเพียงแต่ว่ามันจะไม่ได้เกิดแบบ มันอาจจะไปสำเร็จในช่วงเดือนต่อไปก็ได้เพราะว่าคือดาวพฤหัสเนี่ยอยู่อีกเป็นปีนะไม่ได้ว่าย้ายวันที่สิบสี่ปุ๊บ โชคดีเลยมันไม่ใช่อย่างนั้นนะมันก็คือเข้าเขาเรียกว่า ทำการแล้วนะเข้าทำการแล้วก็เริ่มที่จะให้คุณแต่ว่าระยะเวลาเนี่ยมันก็ต้องดู นะมันต้องต้องดูด้วย ก็นิดนึงและช่วงนี้มันเกิดคลาดไงพอเกิดคลาดมันก็เลยทำให้ทุกสิ่งทุกอย่างมันยังไม่ลงตัวเท่าไหร่ นะแต่ทิศทางมันโอเคสำหรับชาวลัคนาราศีสิงห์นะ ทายดวงแบบ ปีหกสี่อ่ะจะสนุกลัคนาราศีสิงห์เดี๋ยวคอยดูนะครับมันมีตำแหน่งมีมีการเคลื่อนย้ายดาวที่มัน สำคัญในดวงชะตาท่านค่อนข้างเยอะนะก็ติดตามแล้วกันนะครับเนี่ยสำหรับเดือนนี้โอเคทีเนี้ย สุขภาพเป็นไงสุขภาพ ดาวพฤหัสเป็นอริโคจรเข้าอย่างเงี้ยโอเคนะแข็งแรงเข้มแข็งนะเดี๋ยวดาวเสาร์ก็จะเป็นเกษตรละก็ได้เวลา สู้อ่ะอึกทึกทนอ่ะราชสีห์นะ ราชสีห์นี่ต้อง ภายนอกแต่ยังไงก็ตาม มันต้องหยิ่งทะนงองอาจ เชิดหน้าเขาไว้สู้เขาไว้แล้วเดี๋ยวดีเอง นะครับสุขภาพอาจจะต้องระวังสักนิดนึงในเรื่องของนี่แหละ ฝนฟ้าอากาศนะเพราะว่าดาวอังคารนะมันไปตกธาตุน้ำ แล้วมันเป็นภพมรณะ เนี่ยเรื่องน้ำเรื่องความชื้นลมฝนอากาศ ใครที่เป็นภูมิแพ้เป็นอะไรก็ต้องระมัดระวังนะครับ ประมาณนี้นะนิดๆหน่อยๆแต่ไม่ได้มี อุบัติเหตุก็ต้องระวังนั่นแหละอุบัติเหตุทางน้ำก็ด้วยนะใครเดินทางไปไป ใกล้น้ำหรือไปเที่ยว สถานที่ท่องเที่ยวที่เป็นน้ำนั่งรถ ลงเรือหรืออะไรก็ตามเนี่ยต้องระวัง บางคนบอกไม่ได้ไปเรือขับรถ ฝนตกถนนลื่นเกิดอุบัติเหตุก็เป็นไปได้ใช่ไหมเกิดจากน้ำเออโอ้โหฝนตกหนักจนมองไม่เห็นทาง ตกหนักมากมองไม่เห็นทางแล้วขับรถตกข้างทางหรือเกิดอุบัติเหตุไปเฉี่ยวชนอะไรอย่างเงี้ยแล้วยิ่งถ้าเกิดใครใช้เกี่ยวกับ จักรยานนะจักรยานยนต์มอเตอร์ไซค์พวกเนี้ยเนี่ยโอ้โหฝนตกถนนเลื่อนก็ต้องขับมาระมัดระวังนะเฉี่ยวชนล้มอะไรอย่างเงี้ยนะครับอันนี้ก็ เตือนกันไว้เพราะมันมีดาวที่มัน ส่งผลกระทบนะอังคารเข้าภพมรณะเนี่ย เขาเรียกว่าเป็นพิทุบาทด้วยนะอ่าเป็นพิทุบาทด้วยฉะนั้นก็ เป็นผลเสียต่อดวงชะตา ค่อนข้างค่อนข้างนะครับก็ ไม่ประมาทไว้เป็นดีที่สุดนะแล้วแต่ชาวลัคนาราศีสิงห์ทิศทางดวงชะตาที่มันติดขัดเลยเนี่ยมันเริ่มแล้วมันเริ่มดีแล้วนะครับก็ ประมาณนี้นะครับก็ต้องสู้อ่ะสิงห์อ่ะ นะ พฤหัสเข้าภพอริเนี่ยได้อุดมเกณฑ์เนี่ย สู้ไปครับสู้ไปแล้วดีแน่นอนนะยังไงก็ขอเป็นกำลังใจให้แล้วกัน นะครับ อ่ะขอบคุณทุกท่านที่รับชมรับฟังนะครับ อย่าลืมกดแชร์กดไลค์กด Subscribe ติดตามนะครับรวมทั้งอย่าลืมนะครับใส่กระดิ่งให้ด้วยจะเป็นพระคุณอย่างยิ่งนะครับขอบคุณมาในหน้าโอกาสที่นี้ด้วยนะครับลาไปก่อนครับสวัสดีครับ